ดีครับ FC แฟนคลับร้อยพันล้านทุกคนนะครับ นะ ปลื้มมากยิ้มเลยยิ้มไม่หุบเลยใช่ไหม อ่ะนอกจากสาว เยอรมัน สวีเดน เดนมาร์ก ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นะแล้วก็ ฮ่องกง แล้วก็ อะไรอะที่ผมเคยเกริ่นๆไว้อะนะมีอีกหลายประเทศที่ไม่ได้เอ่ยนามขอโทษด้วยนะครับและเพื่อนบ้านเราล่าสุดก็ลาวก็มาด้วยนะ ประมาณนี้ญี่ปุ่นเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวก่อนที่ขอบคุณขอสวัสดีกันก่อน หลังเที่ยงตอนบ่ายก็ คอนนิจิวะ นะสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับสาวญี่ปุ่นอยากเป็นแฟนพี่กันทั้งนั้นเลย ชอบสไตล์อย่างนี้เหรอ นะหนวดเครา มัดผมยากุซ่างั้นนะ ถ้าคนไทยเรียกทรง bad bad ใช่ไหมครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับมีโอกาสเนี่ยอยากจะไปเยี่ยมเยียนประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันผมชอบอะไรรู้ป่ะ นะ ตอนนี้ก็เหล้าบ๊วย แล้วก็ สาเก นะแต่ในเมืองไทยก็ที่เขาฮิตกันเนี่ย อะไรอะโซจูใช่ไหม <laughs> พูดแล้วเปรี้ยวปากเปรี้ยวปากขอบคุณจริงๆครับสาวญี่ปุ่นที่ให้ความ สนใจนะครับผมและติดตามผมมีโอกาสทักทายกันมาได้นะฮะ เขียนมาเลยแปลเป็นไทยหรือไม่ต้องแปลเป็นญี่ปุ่นก็ทักทายกันมาได้ภาษาญี่ปุ่นอีกคำหนึ่งที่อยากจะให้คือ อาชิเตะฮิโรยุนะถ้าออกเสียงไม่ผิดนะ นะครับขอบคุณมากนะครับผมนะแล้วก็มีโอกาสเดี๋ยวได้เจอกันห้ามลืมกันห้ามทิ้งการติดตามกันไปนานๆนะขอบคุณมาก เจอกัน